ส่งงานครับ Accord Gen 8 2.0 นะครับล้อเดิมขอบ 17 คันนี้มาจัดโปร 5,000 ครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส นะครับ Reset ECU Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลัก นะฮะ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นเลยนะ ก็ คันนี้มาหลายอาการครับ เบาดับ นะฮะ ก่อนมาก็ ลูกค้า ทะลวง cat มานะครับ แล้วร้านท่อต่อเซ็นเซอร์มาไม่ดีนะครับ ก็มั่วไปหมดเลยนะฮะ เปิดเช็ครอบแรกคือหัวเทียนดำปี๋เลย เพิ่งเปลี่ยนหัวเทียนมาได้วันสองวันนะครับ <coughs> ก็คือ O2 สั่งจ่ายมั่วไปหมดเลยครับ <coughs> พอตำแหน่งเซ็นเซอร์มันเพี้ยน นะครับ ก็ขับแทบไม่ได้เลย นะฮะ ก็ คันนี้ก็แนะนำให้ไปร้านท่อครับ เปลี่ยนก็โดน header มาแล้วนะฮะ อาการที่ จ่ายมั่วก็ดีขึ้นครับ เรียกได้ว่า ดีขึ้นเลยแหละ เพราะว่าไม่มีอาการดับไม่มีอะไรเลย แต่ คันนี้เจอคือยางแท่นเครื่องสั่นหนักมากนะครับ อันนี้น่าจะมองไม่เห็นนะ คันนี้ยางแท่นเครื่องแบน แบนแต๊ดเลยฮะ ก็พี่เจ้าของก็ เปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะมันมีผลกับรอบเดินเบานะฮะ เนี่ยลองดูครับ เนี่ยขนาดผมปรับรอบช่วยแล้วนะ เนี่ย balance มันเสีย นะครับ เครื่องมันสั่น นะฮะเนี่ยบางทีรอบตกขนาดนี้เลย นะครับ ก็ เช็คอีกตัวหนึ่งคือน้ำมันคอมแอร์นะฮะ พอกันเลยนะครับ อันนี้ปิดแอร์นะฮะ ก็พี่เจ้าของก็รบกวนนะครับ เรื่องยางแท่นเครื่องแล้วก็เช็คน้ำมันคอมแอร์นะฮะ ก็คอมแอร์ค่อนข้างฉุด รอบพอสมควรเลยบวกกับแท่นเครื่องทรุด balance เสียก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ อ่ะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะฮะ คันนี้ก่อนหน้า remap มาแล้วนะครับ ใช้น้ำมัน E 20แต่ ไม่พูดดีกว่าว่าจูนอะไรมานะฮะ ก็ นี่ครับ จูนด้วยตัวนี้ครับ AFI Band นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ คันนี้ก่อนหน้านะครับ เสีย ผมยังต้องรอของรอ O2 นะฮะถึง จะรับจูนต่อนะครับ ถ้าไม่มี O2 ผมก็ไม่จูนนะครับ เพราะ ผมก็ไม่รู้ว่าคันนั้นวิ่งดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับจับ feeling ผมจับไม่ได้หรอกครับ ผม มีค่ามาตรฐานนะครับ อ้างอิงจากค่า AF เท่านั้นนะฮะ โอเคก็ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนจับเป็นคนผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนเสร็จก็ส่งรถกับลูกค้านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ Accord Gen 8 2.0 นะครับ ล้อเดิม 17 มี header นะครับ พักกลางเดิมแล้วก็ พักปลายเดิมนะฮะ คันนี้เปิดแอร์นะครับ หน้าจอแอร์ไม่มีนะฮะ เปิดแอร์พัดลมน่าจะเบอร์2นะครับ เกียร์ดี เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงสำหรับ Accord Gen 8 2.0 นะครับ ต้นหายเป็นเรื่องปกติครับ header เพราะว่าตัว Catalytic เป็นตัวกรองไอเสียก็จริงนะครับ แต่ก็เป็นตัวอั้น นะฮะให้รถมีกำลังในรอบต้นนะครับ ถามว่าจูนแล้วดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นแหละครับ แต่ก็ไม่ได้เต็มที่ถ้าให้ดีก็ทำท่อทั้งเส้นยังจะดีกว่า ไม่ใช่ยังจะดีกว่าก็จะช่วยได้อีกครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันไป อันนี้ออกจมนะครับ อันนี้คือ รถไม่มี head นะ เอ้ยรถไม่มี cat นะ แต่กลางกับปลายนะครับ ดูซะก่อน 2.0 กลางกับปลายเดินดีกว่า เดินดีกว่าชัดเจนครับ เดินลึก มีแรงดึงชัดเจนครับ โอเค นะครับ ลองดูครับสำหรับ ลูกค้าสายซิ่งนะครับ ที่ใช้ Accord Gen 8 2.0 นะฮะ เปลี่ยน header ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะครับ ต้นหายนะครับ ถามว่าแรงขึ้นไหมแรงขึ้นครับกลางกับปลายมาดีกว่าเดิม แต่ต้นจะหายนะฮะ สำหรับท่อเดิมนะครับ แนะนำถ้าทำยกเส้นนะครับ หาร้านท่อดีๆครับ ต้นไม่หายแน่นอนกลางกับปลายเดินดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ สำหรับพีจูนะครับ รับจูนคันละ 3,500 บาทครับHonda ลิ้นไฟฟ้า NA นะฮะงานแก้ remap จากที่อื่นอย่างคันนี้ผมก็ไม่ได้บวกเพิ่มครับ ไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมาผมแก้ให้ได้หมดนะครับ Honda Turbo โรงงานผมยังไม่ได้รับนะฮะ เพราะผมยังไม่มีเงินซื้อเครื่องมือนะครับ แล้วก็ สำหรับสายเบนซินโตโยต้านะครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับทักมาสอบถามกันก่อน นะครับ ว่ารุ่นไหนอะไรยังไง ผมรับจูนนะครับ แต่บางรุ่นไม่มีไฟล์ผมก็ทำให้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักมาถามก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพง นะครับ พีจูนอยู่เสรีไทยซอย 73 ครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะ รั้วสีน้ำเงิน ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปครับ ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดอย่างคันนี้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศ หัวเทียนจูนกล่องนะครับ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลอง7ที่นี่ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะฮะ ผม รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นที่คลอง7นะฮะ งาน service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะครับที่คลอง7ถ้าจะทำ service maintenance ด้วยก็รบกวนมาที่เสรีไทย 73 ครับ ค้นหาเราได้ทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะฮะ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ ก็วันนี้ส่งงานครับสำหรับ Accord Gen 8 2.0 นะฮะ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วย ตั้งวาล์วล้างลิ้นด้วยนะครับ รถมี เฮซิ่งนะครับ ท่อเดิม นะครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ